แล้ว อืมเราจะมากินเนื้อย่างกันพกบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบมีดารามากินเยอะเผื่อเจอดารา เห็นปะพอเข้ามาปุ๊บเจอจริง นั่งเยื้อง
เดี๋ยวค่อยบอกว่าใครตอนนี้พูดไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ชื่อ
จริง เมื่อกี้เจอบูยอนด้วย ไม่คิดว่าจะได้เจอ นี่เขานั่งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ แต่คุณป้าเก็บโต๊ะไปแล้ว เราตอนแรกอะคือทุกคนคือแพรไม่รู้ว่าเขาเป็นใครใช่ปะแล้วแพรก็เอามือถือยกขึ้นมาอย่างเงี้ยคือไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเขาเลยนะ เพราะว่ายังจำไม่ได้ เพราะว่าอีโคกเพิ่งบอกว่าเขาเป็นใคร แล้วแบบเอามือถือขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ย แล้วแบบโต๊ะเขาอยู่ตรงข้างหลังกล้องแพรพอดี แต่จริงๆคือแพรเปิดกล้องหน้าแล้วก็ถ่าย vlog แล้วเขาแบบเขาแบบเอามือปิดหน้าใหญ่เลย
เอาจริงๆคือเขาหล่อมาก
จริง
หล่อแบบนี่ไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ว่ารู้สึกว่าแบบไม่คนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาตอนเดินขึ้นมาบนเนินใช่ปะก็คือเหมือนเห็นรถดาราจอดอยู่ข้างหน้าตึกแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่ว่ามีดารามากินโจ๊กนะ
ใช่ เออ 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 สรุปมีเออ
เออมีจริง
อันนี้นะคะเราก็มาที่ซองซูกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวที่แรกที่จะไปก็คือร้านกาแฟอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยอ้วน ไอ้อ้วนเหงาเหรอ
แพรตัวนี้มันดูพ้นอกมึงอะ
ที่ซองซูทุกคนมันก็จะเป็นย่านที่แบบ มันก็จะมีร้านเป็นอารมณ์แบรนด์เสื้อผ้าขายนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารแล้วจริงๆร้านคาเฟ่แถวๆเนี้ยก็เยอะเหมือนกัน นี่จ้าถึงแล้ว จีหรอ ทำอะไรคะ เติมหน้าก่อน นี่เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปถ่ายรูปสติกเกอร์กันนะคะ กับเพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครจะเดินมาดีออแล้วเดินผ่านนะไปถ่ายได้ อันนี้มันสวยมาก ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ วาร์ปกลับมาโรงแรมตะดาน <laughs> เพราะว่าคกมีงานเร่งด่วนที่ต้องกลับมาแก้นะคะ นี่ เขาเคร่งเครียดมาก เขากำลังขรึมขรึงขรังออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวเย็นกันนะคะ ที่กังนัมแล้วก็เดินเข้ามาตรงซอยข้างในอ่ะ คือทั้งซอยมันก็จะมีร้านหมูย่าง เนื้อย่าง ไส้ย่าง เป็นร้านแบบย่างๆ ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่มาแล้วค่ะปลาย่างแบบรวมๆ นี่ ตอนนี้เรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ้ยกลับมาโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดป๋ามันผิด plan ไปนิดนึง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเป่าเค้กกันที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ฉลองไวน์ที่โรงแรมด้วย
เขายังไม่รู้ว่าเป็นวันเกิด เขายังไม่รู้ว่าเราซื้อเค้กมาเนี่ยไม่ได้ยินเลยเลย
ปลอม จ้า
생일 축하합니다 생일 축하합니다 사랑하는 퍼신구 <laughs> 생일 축하합니다
ป่าอธิษฐานเร็ว
อธิษฐานเร็ว
เป่าได้เลยปะ
เอ๊ะ
เย้
เอ๊ะ
กำลังดมทำไม
เย้ ทุกคน มีคนมา ก็กูอาบน้ำอาบน้ำพร้อมกูป่ะ อาบน้ำพร้อมกูป่ะ
ไม่อาบ
ป่ามันถ่ายวิดีโอมึงแล้วล่ะ
ถ่ายวิดีโอมึงเนี่ยอีเหี้ย ขอโทษนะคะคุณตำรวจคนคนนี้เขาชอบลวนลามเพื่อนค่ะ
กูต้องแบกเมย์มึงอีสัตว์รีบแดกแล้วก็ไปนอน งอนงอน
กูให้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะ มันไม่เอานะกูบอกแล้วกูให้ไม่เกินหนึ่งนาทีมันจะไปไหนรอดอีเหี้ยเนี่ย
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เปิดคลิปแบบนี้ทุกวันเลย <laughs> วันนี้อากาศค่อนข้างอุ่นขึ้นนะคะทุกคนวันนี้โอเคมากเพราะว่าวันนี้อากาศแค่ลบสองวันนี้ตื่นเช้ามาเราก็คือ เดี๋ยวเราจะมากินซุปแก้แห้งกันนี้นะคะ เปิดแมปเอาทุกคน
บุกบุกบุกกทางเซกิ
มันคืออะไรนะ
บุกกอทาง ไม่รู้มันชื่อชื่อร้านก็ไม่รู้
แห้งปะคะ
ไม่เมาค่ะ
ไม่เชื่อ
มึงอะเมาหนักสุดเลยเมื่อคืน
มาแล้วนี่ค่ะซุปปลาแก้แห้งเพราะว่าเพื่อนๆแห้งแล้วเป็นเด็กอ่อน
นั่นก็อันนั้นกิมจิป่ะ
อืม
อ๋อ
อุ๊ยอร่อย
ออเต้
맛있어 너무 맛있어 네 <laughs> กินเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราก็จะไปที่ซองซูดงกัน ก็คือเป็นสถานที่ที่เราไปเมื่อวานมาเนี่ยแหละแต่ว่าเมื่อวานก็คือเมื่อวานเราไปแล้วเราบ้งนะคะ ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปใหม่นะคะไปค่ะเดี๋ยวที่แรกนะคะ เราก็จะไปเติมคาเฟอีนให้กับร่างกายก่อนเลยก็คือ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันก่อน นี่ถึงแล้ว <laughs> ร้านที่อยากมาเมื่อวาน อุ้ยขนมน่ากินมาก มาแล้ว <laughs> น่ารักจังเลย ตอนนี้นะคะเราก็มายืนรอเข้ารอคิวเข้าร้านเอเดอร์นะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดจะมาต้องมีเบอร์เกาหลีนะคะทุกคน เพราะว่ามันต้องกดจองคิวก่อน มันจะเดินเข้าไปแบบ walk in ไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่องค์กรนาซากันเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> คุยเล่นคุยเล่น
In those days, I think you meant.
แต่เขาบอกมีคาเฟ่นี่ กูได้ยิน
And that was sort of scary because it seemed to.
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้าไปข้างในเอเดอร์ ข้างในมันก็เหมือนจะเป็นแบบจัดอวกาศให้มันเข้าธีมอย่างนั้นจริงๆเขาจะก็ก็คือเป็นที่ขายเสื้อผ้านั่นแหละ แต่ว่าคาเฟ่ทำไมมันเข้าไม่ได้นะ
มันสวย ตอนนี้มันปิดอยู่ เขาบอกว่ามันยังไม่เปิดใช้งานอะใช้บริการ
เสร็จแล้วจ้า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกริมแม่น้ำฮันกันเย้ค่ะจ้า
ค่ะจ้า
ถึงแล้วค่ะ มาลงสถานีชินบันโพนะทางออกหนึ่งนี่จ้า เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ จากทางออกหนึ่ง เปิด map เอาแล้วก็ตรงไปทางนี้นี่ไปนี่อย่าไปเดินขึ้นคอนโดเขานะ คอนโดไฮโซ อย่าจีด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 ี
แล้วทุกคนคือสูดน้ำมูกไปด้วย
นี่จ้าเพื่อนสาวเมื่อกี้ออกจากอุโมงค์มาคือเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ เจอนี้ค่ะทุกคน เป็นสถานที่จัดงานแต่งชั้นสองอะเมื่อกี้เพื่อนบอก แล้วก็มีอันนั้นอะอันไกลๆตรงนู้นใช่ปะกูว่าใช่ ที่เขาชอบมาถ่ายซีรีส์กันที่ทุกคนเดินมาเรื่อยๆตามที่แพรบอกเลย ก็จะเจอกับสะพานตรงนี้นะคะ ก็เป็นสะพานที่เขาชอบมาถ่ายซีรีส์กันเนี่ยแหละสะพานตรงเนี้ย หลายเรื่องเลยอะที่มาถ่ายตรงนี้ ว้าว เออใช่เลยใช่เลยใช่เลย นี่
จังกระจัง big size Big size โอเค medium size ซันนักจีฮะนะ
แพงมาก เออ ตีไปประมาณสามแสนวอน
ทุกคนเราไม่รู้ว่าร้านนี้แพง กูเห็นมันน่ากิน
ใช่ คือคิดเงินไทยประมาณแบบเจ็ดแปดพันอะเจ็ดแปดพันไทยนะเว้ย ฟังดีๆ <laughs> ไม่ใช่วอน นี่น้องหมึก มาแล้ว อืม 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 มาอีกหนึ่งจ้า อันนี้แบบเผ็ดนะทุกคน
ทำไมเราไม่สั่งอันนี้อันใหญ่วะ
อืม รสชาติปูแบบเต็มเต็มอ่ะ ทุกคน ตอนนี้แพรกำลังแต่งหน้าอยู่ หิมะตก หิมะตก อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้อากาศดีมากทุกคนเพราะว่าวันนี้อากาศมันมาถึงแบบห้าองศา แล้วมันแบบไม่ค่อยหนาว วันนี้สามารถใส่กระโปรงได้ ตอนนี้นะคะแพรก็อยู่ที่อัพกูจังเรดิโอนะคะ เรากำลังจะไปหาคาเฟ่ จริงๆ ตอนแรกจะมาร้านนูนิกแต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เดียวกันกับ Gentle Monster กับ Tambourine นี่นะคะ Tambourine มีอยู่ข้างบน Gentle Monster แล้วก็นี่ชั้น บี หนึ่ง เป็นคาเฟ่ ราคาเอาเรื่องไม่ใช่เอาเรื่องธรรมดา แพง กาแฟสามเค้กสองพันสี่จ้ะแม่ ถึงหารสามแล้วก็
แพงอยู่ดี
<laughs> นี่มาแล้ว
มัทฉะมัทฉะ
อู้ทุกคน อืม
อย่าให้หยดลงเสื้อผ้าพอ
จริง
มันเยอะมาก
อืม อร่อยจริง ไม่ได้มโน ออกจากอับกูจังเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้แพรก็มาที่ชองดำเราจะมากินเนื้อย่างกันพกบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบมีดารามากินเยอะเผื่อเจอดารา แล้วก็ราคามื้อนี้จะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถึงแล้วร้านแดงๆอันนู้น ทุกคนบอกแล้ว ดารามากินอย่างเยอะจ้า เห็นปะพอเข้ามาปุ๊บเจอจริง นั่งเยื้อง
เดี๋ยวค่อยบอกว่าใครตอนนี้พูดไม่ได้เดี๋ยวรู้ชื่อ
จริง ไม่อยากพูดชื่อเขาเพราะว่า เมื่อกี้อีคกเผลอพูดเลยอีกคือเมื่อกี้ตอนสั่งเนื้อคือเลิ่กลั่กไปหมดแล้วนะก็คือไม่รู้ตัวเลยว่าสั่งเนื้ออะไรไปบ้าง <laughs> มาแล้ว นี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยุกยุกเว
ครั้งแรกของแท้
อืม อืม เนื้ออะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้สั่งอะไรมาก็ไม่รู้
ทำไม่เป็นอ่ะ
อืม มาเป็นยังไง คิมมินแจ
กูเป็นคนเดียวที่มีรูปคู่กับเขาแล้วแต่กูไม่ได้มองหน้าเขาเลย
จริง
นี่มันทีมอะไรวะทีมติ่งดาราเหรอ
ใดก็ตามการที่เพื่อนไม่มีสติในการนั่งจ้องหน้าผู้ชาย
เออ เมื่อกี้เท่าเท่าไหร่คะ
โดนเป็นสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันวอน
ไอ้เหี้ย <laughs> ก็คือประมาณ เจ็ดพัน บาทไทย อีกแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาที่คาโรซูกิวกันอีกแล้ว เพราะว่าคืนนี้เราก็จะมาแบบ กันอีกนิด <laughs> เพราะว่าคืนนี้นะคะ จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราอยู่ที่โซลเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะกลับกันแล้ว จะบอกว่าที่ซินซาก็คือมีพวกร้านนั่งแบบดื่มๆอะไรอย่างงี้นะคะ มันไม่ใช่เชิงแบบตืดๆไม่ใช่ผับนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบไปอะไรอย่างนั้นนะคะ ชอบไปร้านที่แบบว่านั่งแล้วก็มีเพลงแล้วก็แบบกระดกกระดกดื่มๆมีอะไรแบบกับแกล้มอะไรอย่างงี้ เออ
นี่นี่ขอสามคำสำหรับคืนสุดท้ายค่ะ มาจิมักบัม
หมดเป็นแสน
เจอเมษา
ไม่กลับแล้ว สวัสดีจ้าเช้าวันสุดท้ายแล้ว วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ที่กาโลสุกิวเหมือนเดิมเออ vlog นี้คืออยู่แต่กาโลจริงๆนะ ไหนดูซิสภาพแต่ละคน
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมนอน
อาหาร
แพรของมึงมาด้วย
นี่จ้าทุกคน <laughs> โอ้ยน่ารัก นี่ทุกคนพอช่วงกำลังจะคริสต์มาสกำลังหน้าหนาวเขาจะเขาเรียกว่าห่มผ้าให้ต้นไม้เหรอ ปะ
โอ้โห
นี่ของเรามาแล้ว มากินกันจ้าเพื่อนๆ อืม ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่โรงแรมกันแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็กำลังจะไปสนามบินกันแล้ว แต่ว่าเราจะเรียกแท็กซี่ไปนะคะ เพราะว่าดูสภาพภาพ กระเป๋าแต่ละท่าน ตอนนี้เราก็มาที่สนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็นั่งรออยู่หน้า gate เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทริปเกาหลีของเราก็จบแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย
คลิปหน้าก็เกาหลีนี่แหละ